จากกำไรเปลี่ยนเป็นขาดทุนเมื่อมีรายได้เกินล้านแปด ถ้าวันนี้อะค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่อาจจะขายสินค้าออนไลน์ออฟไลน์ หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่รับ pre-order สินค้า หรือคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าเป็นตัวแทนเป็นนายหน้า และถ้าเรานะคะมีรายได้เกินล้านแปดและสินค้าหรือบริการของคุณไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่ทำให้นักธุรกิจหลายคนนะคะล้มละลายจากความไม่รู้ในเรื่องของภาษีได้นะคะ สมมตินะคะน้ำเองเป็นคนหนึ่งที่ขายทุกอย่างเนาะขายเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆโน่นนี่นั่นสกินแคร์แต่รายได้ที่ได้รับได้มากถึง 50 ล้าน แต่กำไรอะค่ะเพียงแค่ 25% นะคะเป็นเงินแค่ 12 ล้าน5แสนบาทเท่านั้นนะคะ แต่รายรับของน้ำตรงนี้นะคะจะมีเรื่องของตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่เข้ามาเพราะสินค้าหรือบริการของน้ำไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นในเรื่องของ VAT แล้วน้ำก็อาจจะไม่รู้เรื่องของภาษีใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าเจอการมาประเมินภาษีย้อนหลังนะคะจากรายรับที่ได้รับจากรายรับ 50 ล้านเนี่ยค่ะหักภาษีมูลค่าเพิ่มไปล้านแปดนะคะเหลือเงินได้ 48 ล้าน2แสนเจอค่า VAT ไป 3,374,000 บาท มีเบี้ยปรับสมมุติเจอเบี้ยปรับ 2 เท่าจุกๆเลยนะ 6,748,000 บาท แล้วก็เงินเพิ่ม เดินทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะ 1.5% ต่อเดือนหรือ 18% ต่อปีนะคะ เป็นเงิน 50,610 บาท สรุปแล้วนะคะ รวมค่าภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเดียวอาจจะเป็นเงินมากถึงนะคะ 13,496,000 แต่ กำไรที่ได้รับอะค่ะจาก 50 ล้านเพียงแค่ 25% นะคะ เป็นเงิน 12 ล้าน5แสนบาท แสดงว่าน้ำเองนะคะต้องขาดทุนนะคะในการทำธุรกิจไปแล้ว 996,000 บาท ถ้าเขาเจอเรื่องของ ภาษีมูลค่าเพิ่มย้อนหลังนะคะ พี่นวลเองอะค่ะก็เลยทำนะคะหนังสือนะคะที่ชื่อว่า เคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่มที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณนะคะ ออกมาช่วยนะคะนักธุรกิจที่วันนี้ค่ะถ้าเรามีรายได้เกินล้านแปดแล้วถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้เลยอะค่ะมันก็อาจจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคตให้กับพวกเราได้คือไม่ว่าวันนี้คุณจะได้เข้าสู่หรือไม่ได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มทีอะค่ะเมื่อเรามีรายได้เกินล้านแปดเรื่อง VAT มาแน่นอนและมันเป็นยาขมที่ทำให้หลายๆคนนะคะต้องล้มละลายทางธุรกิจเพราะไม่รู้เรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแต่จะดีกว่าไหมคะถ้ามีตัวช่วยอะค่ะที่ทำให้คุณนะคะเข้าใจเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแบบง่ายๆ จดบัตรแล้วอะต้องทำยังไงอะต้องออกใบกำกับภาษีตอนไหนจุด tax point คืออะไร ถ้าเราอะค่ะมีทั้งธุรกิจที่มี VAT และไม่มี VAT อะค่ะคุณจะเฉลี่ยภาษีซื้อยังไง คุณจะต้องวางแผนยังไง เอาตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะตั้งแต่ยังไม่เข้าทำแบบไหนเข้าระบบยังไง และเข้าแล้วต้องรู้อะไรบ้าง มาแก้ปัญหาความไม่รู้ภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อช่วยเราอะค่ะ ไม่ให้ต้องเจอภาษีมูลค่าเพิ่มย้อนหลังจากความไม่รู้ เพราะความไม่รู้อะค่ะทำให้หลายคนล้มละลาย เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากรับราคาพิเศษนะคะ หนังสือเคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่มที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณนะคะ ทักทีมงานได้เลยค่ะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าพี่นวลหนูอยากจะเรียนเป็นคอร์สออนไลน์อะค่ะก็สามารถ pre-order นะคะคอร์สเคล็ดลับภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่สรรพากรไม่ยอมบอกคุณได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ มีของขวัญพิเศษให้จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ